สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ อันนี้จะเป็น เมนู ตุ๋นมะระ ใส่หมูสามชั้นค่ะ ใส่เห็ดหูหนูขาวด้วยนะคะ ทีนี้ ก็ขอพูดถึงประโยชน์จากมะระ กันก่อนนะคะเป็น มะระจีนค่ะ ประโยชน์ที่สำคัญ ของมะระจีนก็จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรค และจะช่วยปกป้องเซลล์จากการทำลายของสภาวะ ก่อมะเร็งต่างๆค่ะ ช่วยทำให้เจริญอาหารมากยิ่งขึ้น เพราะมะระมีสารโมโนดิซินที่จะช่วยทำให้น้ำย่อยหลั่งออกมาค่ะ ช่วยทำให้ดวงตาสดใส และช่วยเสริมสร้าง กระดูกและฟันให้แข็งแรงเพราะมะระมีแคลเซียม ช่วยบำบัดรักษาโรคเบาหวานช่วยลดความดัน ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และช่วย ฟอกเลือดได้การ ลดความขมของมะระ ก่อนประกอบอาหารเราก็หั่นมะระ แช่ในน้ำเกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ละลายในน้ำอุ่น แล้วก็เอามะระที่ปอกเอาไส้ในออกเรียบร้อยแล้วลงไปแช่ ครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้น ก็ล้าง น้ำเกลือออก ใส่ น้ำสะอาด ลงไปแช่อีก ยี่สิบนาทีค่ะ ก็จะลดความขม ของมะระลงนะคะ วันนี้ เราก็มาพูดถึงส่วนประกอบของการทำมะระตุ๋น ใส่หมูสามชั้นกันค่ะ ก็เตรียมมะระ หนึ่งลูกนะคะ เอาไส้ในออกหั่นเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ หมูสามชั้นค่ะ ใช้หมูสามชั้น แปดร้อยกรัมนะคะหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม แล้วก็มี กระเทียมหนึ่งหัว บุบพอแตกนะคะ เครื่องปรุงรสก็จะมี ซุปหมูสองก้อน ผงปรุงรส สองช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยครึ่ง ช้อนชา มี ซีอิ๊วขาว ใช้ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ นะคะ นี่คือเป็นส่วนประกอบพร้อมกับ ใส่เห็ดหูหนูขาว แช่น้ำ ก่อนนะคะ ดอกครึ่งค่ะ หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ทีนี้เราก็จะไปตุ๋น มะระ กับหมูสามชั้นกันค่ะ วันนี้จะลงมือทำ ตุ๋นมะระใส่หมูสามชั้น เห็ดหูหนูขาวนะคะ ก็ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ ใส่กระเทียมบุบลงไป ใส่ เครื่องปรุงรสทั้งหมดที่เตรียมไว้ค่ะ ใส่หมูลงไปนะคะ ตุ๋นหมูต่อไป เรื่อยๆค่ะ จนหมูเปื่อย นุ่มนะคะ และอีก ประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็ มาใส่มะระลงไปค่ะ ตอนนี้หมูเริ่มเปื่อยแล้วค่ะ แล้วก็ใส่มะระลงไป แล้วก็ตุ๋นมะระกับหมูต่อไป อีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้หมูและมะระเปื่อยค่ะ ตอนนี้เราจะปิดฝาหม้อ และไม่คน มะระนะคะ เพื่อจะลดความขม ของมะระค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตุ๋นมะระใส่หมูสามชั้น